Easy go.
โอเคครับ สวัสดีครับผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TEEMO Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นอ่า Silver Ward นะฮะหรือ หรือเรียกว่าอ่าเซอร์ตัวใหม่นั่นเองนะครับ ก็ อ่าจริงๆอ่ะมันก็มานานแล้วนะฮะ แต่ว่าเอ่อผมก็เพิ่งกลับมาเล่นกลับมาทำคลิปเนาะอ่าหลังจากการแข่งมานะครับ ก็ อ่าขออภัยด้วยนะครับอ่าโอเค ก็เซต perk นะครับที่จะเล่นไปนะครับอ่ามีอะไรบ้างนะครับอ่าอันนี้คือจะเล่นในเซตปั่นไฟนะครับ ก็คือ อ่ะ ก็ประกอบไปด้วยอ่า perk ตัวตานะครับ ก็คือ เวลาที่เราอยู่ในอ่าระยะเสียง ในระยะรัศมีของฆาตกรนะครับ ก็จะ อ่าเก็บ stack ไป มันจะเพิ่ม มันจะเพิ่มมาหนึ่ง stack นะครับอ่า แต่ว่าเราต้องอยู่ในรัศมีหัวใจ ของฆาตกรนะครับอ่า คือ สิบห้า วินาทีต่อหนึ่ง stack นะครับอ่า ในขั้นสามเนี่ยครับอาจจะ เก็บสูงสุดได้สี่ stack นะครับอ่าโอเค perk ที่สองนะฮะก็คือ perk สมาธิเหนือพิกัดนะครับ ก็คือเวลาเราเช็ค skill อ่าได้ยอดเยี่ยมนะครับ หรือเรียกว่าเช็ค skill ขาวนั่นเองนะครับ ก็จะ อ่า มีความคืบหน้านะครับ ถ้าเกิดได้ได้เช็ค skill ยอดเยี่ยมนะครับ ก็จะ เวลาเราปั่นไฟหรือว่าเรา heal เนี่ย หลอดมันจะเด้งมานะครับอ่าแล้วก็ อ่า cursor นะครับ แล้วก็การตรวจสอบทักษะนะครับ หรือเรียกว่าการเช็ค skill นะครับ มันจะไวขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับต่อหนึ่ง stack นะครับอ่า เก็บได้สูงสุดหก stack นะครับอ่าก็เป็น perk อะไรที่ดีมากนะครับ เอาไว้คู่กับอ่า perk ตัวตาได้นะครับอ่าแล้ว perk ที่สามนะครับ ก็คือ perk คนกู้ซากนะครับเวลาที่เราเก็บ เวลาที่ เราเช็ค skill อ่าโดนยอดเยี่ยมนะครับ อ่าหรือว่าเช็ค skill ขาวนะครับ ก็จะ อ่าเก็บมันจะเก็บ stack ได้หนึ่ง stack ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราถ้าเกิดเราเก็บครบห้า stack ปั๊บ เราก็จะได้ซ่อมกล่องนะครับ แต่ว่าพอเวลาซ่อมกล่องเสร็จปั๊บ อ่าจะ เราจะปั่นช้าลงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ แล้ว perk สุดท้ายนะครับ เป็น perk ที่ดีมากๆนะครับ เวลาที่เราที่เอ่อเซอร์โดนแขวน เซอร์คนอื่นนะครับโดนแขวนแบบ โอ้โหหยุดไม่พักเลยนะ ก็คือ perk ช่องทางด่วนนะครับ เวลาที่เราเช็ค skill อ่า เช็ค skill ยอดเยี่ยมนะครับอ่าก็จะได้อ่า
I just had a deja vu. I think I know what's gonna happen next.
จะได้ อ่ารับการปั่นไฟนะครับอ่า เด้งคือเอาง่ายอ่ะหลอดเด้งมา เพิ่มอีก อ่า stack ละหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอ่า เซอร์คนอื่นนะครับ โดนแขวนนะครับ ก็จะ อ่าเราจะได้รับมาสาม stack นะครับอ่า คือ stack ละหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะก็คืออ่าเวลาที่เรา อ่าเช็ค skill โดยยอดเยี่ยมนะครับก็จะเด้งไปเลย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเราได้ได้รับสาม stack ถูกไหมอ่ะอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นเซต perk ที่เกี่ยวกับการเช็ค skill ล้วนๆนะครับอ่าแล้วก็ปั่นไวมากๆด้วยนะครับอ่า ก็ เพื่อไม่เสียเวลาเราก็รับชมกันเลยเนาะอ่ะ let's go ก็เราก็มาเข้าสู่ในเกมแล้วนะครับอ่าโอเค เครื่องปั่นไฟอยู่ข้างๆเลยเราก็ปั่นเลย อ่า โอเค อ่า โอ้โหเช็ค skill ไม่โดนเลย กระต่ายครับอ่าโอเคเราเจอกระต่ายนะฮะในรอบนี้นะฮะ โอเคตอนนี้กล่อง กล่องซ่อมเราหมดแล้วนะหมดชาร์จแล้ว อ่า เขาจะมานี่หรือเปล่าอ่าไม่แน่ใจ โอเคเราได้ stack แล้วนะ อุ้ยโดน โอ้โห เรียบร้อย โอ้อุ้ม สองชาร์จครับโอเค ไม่เป็นไร ปั่นไฟอยู่ดีๆโดนไวมาก โอเค อ่าตอนนี้คนกู้ซากเราได้หนึ่ง stack แล้วนะครับอ่าโอเคเราก็รอเพื่อนช่วยนะครับ อ่าโอเค เมื่อกี้เราปั่นอ่าแถวโซนขวาบนเสร็จนะครับอ่า อันนี้เราจะยึดบ้านเล็กเป็น อ่าสายล่างนะครับ ในแผนที่นี้นะครับตอนนี้เราโดนแขวนอยู่ขวาบนนะครับ ก็รอเพื่อนมาช่วยนะครับ ตอนนี้ killer น่าจะอยู่ตรงกลางนะครับ โอเคซิลเวอร์วอร์ดมาช่วยแล้วเรียบร้อยครับแล้วก็ฆาตกรก็ตามมานะครับ
สวัสดีครับ
โอ้แขกไม่ได้รับเชิญนะ เรารีบหนีให้ไวที่สุดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เล่นในสายจุกเนาะ เราเล่นในอ่าเส้นปั่นไฟนะครับ ปั่นไฟไวที่สุดนะครับ โอเค อันนี้เมื่อกี้ขวาบนเสร็จใช่ไหมครับอ่าโอเคเราต้องปั่นสายล่างนะครับ ซึ่งอยู่บ้านเล็กนะบ้านเล็กคือสายล่างนะครับ ปั่นเลยครับ ถ้าเจอกระต่ายเนี่ยเอ่อ stat ของเปิดตาเนี่ย ไม่ค่อยได้เก็บนะเพราะว่า ระยะรัศมีของฆาตกรเนี่ยมัน มันช้ามันยังไงอ่ะมันมันแคบลงนะครับแค่ยี่สิบเมตรเองนะ ตอนนี้ เพื่อนเราโดนแขวนอยู่ซ้ายบนนะครับอ่า อ่าหลายคนก็งงนะครับว่าเออซ้ายบนคืออะไรขวาบนคืออะไรนะครับคือการบอกจุด ในการบอกตำแหน่งนั่นเองนะครับเพื่อให้อ่า ให้เซอร์คนอื่นๆนะครับเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ อุ้ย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  เมื่อกี้ฆาตกรนะอ่าโอเค เขาอุ้มแล้ว <laughs> เขาอุ้มแล้ว อ่าเราได้โมแตกครับ มันมาใกล้เลย โอเคเราก็ไปช่วยเพื่อนเลยครับ โอเคขอไล่เอโรดี้แล้วครับ อ่า แล้วก็ปั่นไฟกันเลยครับ ปั่นเลยเพื่อน โอเค อ่าปั่นไปครับ ปั่นสายบนให้เสร็จให้สายล่างให้เสร็จนะครับอ่าขออภัยด้วยนะครับ โอ้เขากะเอาล้มเลยนะ ก็ต้องรีบปั่นไฟนะครับ ดีนะมันไม่มีพวกทำคณานะครับ โอเค เปิดเปิดทางด่วนทำงานนะครับเมื่อกี้นะครับเราใช้ skill สีขาวเนาะ อ่ามันก็จะหลอดมันจะมันก็จะเด้งไปนะครับ โอเคตอนนี้รอให้เพื่อนรักษากันนะครับ เราก็ รักษาไป รักษาเพื่อนอ้าว อ๋อเจฮิวเองโอเค เพื่อนส่งซิกนะฮะว่าเออไปไปช่วยเลยนะฮะให้ฮิวเอ่อ จะฮิวเองนะครับประมาณนี้นะ แต่เขาน่าจะมีเปิดเปิดตู้กรีดนะครับ เปิดตู้กรีดหรือเปล่า เอาไปนู่น เอาไปนู่นเราไปช่วยเลยครับ ยังก่อนยังก่อน โอเค เนียนครับ โดนครับ อุ้ยเกือบโดน ยังครับยังไม่โดนครับอ่า เมื่อกี้เกือบโดนนะครับ โอ้ เอ้ย อารันเวก โอ้ เขาเปลี่ยนไหมเขาไม่เปลี่ยนครับอ่าโอเคเขาไม่เปลี่ยน แสดงว่าเขาไล่เซิร์ฟเวอร์วอร์ด อ่าอ่าโอเคเราก็ไปช่วยเพื่อนก่อน อ่า ตอนนี้เพื่อนเราก็อยู่ลมอยู่ซ้ายบนเนาะอ่าโอเค แล้วก็ลุมฮิวกันเลยนะ ลุมฮิวแล้วก็ อ่าปั่นไฟนะครับ มาครับ อุ้ยเกือบ ปึ๊บ โอ้โหเรียบร้อยโดนครับ โอเค เรียบร้อยครับตกไปสองครับ โอเค ปั๊บ ช่วยเลยครับเพื่อนอ่า อ๋อฮิวเลยเหรอโอเค ฮิว เขาไล่ต่อหรือเปล่า ไม่รู้นะฮะ อ๋อเขามีอันนี้เอ่อกดฮุก กดฮุกแล้วฮิวฮิวไวนะครับอ่าโอเคช่วยเรื่องฮิวไว โอ้อะไร เขาอุ้มครับ โอเค เขายังไม่รู้เรื่องนะครับว่าเราปั่นอยู่นะครับ <laughs> ปั่นเนียน คอนเทนต์จัดโอ้โหเรียบร้อย อ่าอุ้มอย่างนี้เราก็ไปช่วยครับ โอเคครับ อ่า แล้วก็ อุ้ย อาราเวกโดนนะครับ อาราเวกโดนแล้วครับ อ่า โอเค เราก็เราก็ต้องรีบปั่นไฟนะครับ รีบปั่นเลยด่วนนะครับ อ่า เด้งปุ๊บ อ่า เรียบร้อยครับ ก็สแต็กนะครับ
Hello. Hi.
สวย ขอไล่ต่อ โอ้โห ขอไล่ ขอไล่เอาสุด ยังก่อน ไล่ต่อ ไล่ต่อ ไม่โดน น่าจะไล่เพื่อนครับ เมื่อกี้ประตูอยู่ไหนบ้าง อ่า แถวโซนบนน่าจะไม่มี โอ้ โซนล่างไม่มีเนี่ย น่าจะมีแค่โซนบนนะครับ โอเค แล้วก็ เอ่อ ไปห้องใต้ดินนะครับ เพื่อไปหา กล่อง อ่า กล่องพยาบาลนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่า อ่า กดกล่องไปครับ เพื่อนก็โดนไล่อยู่นะครับ โอ้โห ได้กล่องปิโต ปิโตก็หมายถึงอันนี้ครับ อ่า กล่องซ่อมนั่นเองนะครับ หรือว่ากล่องถอดเสานั่นเองนะครับ อ่า แต่ว่าผมชอบเรียกว่าปิโตเนาะ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นศัพท์แบบเฉพาะทางนะครับ โอ้ เฮ้ย โอ้ย โดน เพื่อน เพื่อน โอ้โห โดนอุ้มก่อน อ้า เรียบร้อย ตายครับ เรียบร้อย เพื่อน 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 เรียบร้อยตาย แต่ก็ ทำเต็มที่แล้วครับ เอ่อ รับ รับเพื่อชาติชาตินะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ เอ่อ เซตปั่นไฟนะครับ แต่ เขาเรียกว่า ตายยังมีเกียรตินะครับ ได้แต้มเท่าไหร่นะฮะเราก็ไปดูกันนะอ่าสองหมื่นหนึ่งนะถือว่า ได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับกับเซต perk นี้นะครับอ่าก็ ใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันเนาะอ่า สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า